ยูกิ คาวามุระ นักบาสวัย ยี่สิบสาม สูงมาตรฐานชายไทย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนหนัก เจ็ดสิบ กว่ากิโลนะครับ ตอนนี้เล่นบาสอาชีพที่อเมริกากับทีมหมี Grizzlies แห่งเมมฟิส เปิดฉากไปแล้วเล่นไปเกือบ สิบ เกมส์ เป็นที่สนใจเป็นที่รัก แม้กระทั่งคู่แข่งและกองเชียร์ตรงกันข้าม เห็นความเล็กจี๊ดพลิ้วยังเชียร์ คือ feeling นี่เหมือนกับเจชนาธิปสมัยอยู่ญี่ปุ่นจริงๆ พี่น้องแชมป์จัดไปฮะความสูงนี่มีความสำคัญมาก ซึ่งแชมป์จัดไปได้คุยกับคนวงในกีฬาของญี่ปุ่นว่าสิ่งที่ต่างกันระหว่างซามูไรกับช้างไทย คือ ambition พุ่งทะยานและความละเอียด เวลาเราเห็นนักวิ่งอย่างยูเซนโบลต์ที่สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนเจ้าของสถิติโลกวิ่ง หนึ่งร้อย เมตรในเวลา เก้าจุดห้าแปด วินาทีเนี่ยคนไทยจะบอกโอ้ยเราไม่มีทางทำได้หรอก เพราะว่าสรีระโอ้สีผิว โอ้ยเราสู้ไม่ได้ตั้งแต่เห็นแล้วแต่ดันชอบเพลงไม่แข่งยิ่งแพ้ แต่ญี่ปุ่นครับจะใช้ภาพการวิ่งของโบลต์มาสกรีนมาสแกนมาเอ็กซเรย์อย่างละเอียดว่ามีเทคนิคช็อตเด็ดอะไรที่จะสามารถนำมาพัฒนาให้คนในประเทศเขาวิ่งเร็วกว่าโบลต์ให้ได้ ดังนั้นไทยคิดผิดมากฮะที่ประกาศว่าไทยจะไปบอลโลก เพราะคุณไม่มีทางได้ไปบอลโลก ถ้าคุณประกาศว่าไทยจะไปบอลโลก คุณต้องพูดว่า